อ้าว เดี๋ยวเรามาทบทวนก่อนว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ย นะมันมีสูตรว่ายังไงนะ
ซีกำลังสองเท่ากับ
กำลังสองเท่ากับ
เอกำลังสองบวกบีกำลังสอง
A กำลังสองบวก B กำลัง สัญญาณ
อ่าอันนี้คือทฤษฎีบทพีทาโกรัสใช่ไหม
แปด
ความหมายความหมายก็คือด้านตรงข้าม ด้านตรงข้ามมุมฉากมันยกกำลังสองแล้วมีค่าเท่ากับ ด้าน
การประกอบประกอบประกอบ
ผลบวกของ อ่าผลบวกของอีกสองด้านที่ยกกำลังสองถูกไหม อ่าหรือเท่ากับผลบวกของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองนั่นเอง นะครับ นั่นคือทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ นะ วันนี้มันจะเป็นเรื่องของบทกลับบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัส นะครับ เป็นบทกลับแต่ก็ยังคงอยู่สูตรเดิมแต่เพียงสลับตำแหน่งนะครับ นะก็คือกำลังสอง ของ สองด้าน รวมกันแล้วได้เท่ากับด้านอ่าได้เท่ากับ กำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองนะครับก็จะเป็น A กำลังสองบวก
กำลังสองบวกบีกำลังสองเท่ากับซีกำลังสอง
มันก็คือสูตรเดียวกันนั่นแหละ นะครับ นะ อันนี้เรียกบทกลับก็คือถ้าเป็นที่บทพีทาโกรัสเราพูดถึงด้านตรงข้ามก่อนใช่ไหม นะก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ สองด้านผลบวกของสองด้านที่ยกกำลังสอง นะครับผลบวกอีกสองด้านที่เหลือนะครับ แต่ถ้าเป็นบทกลับ มันก็จะเป็นผลบวกของ ผลบวกกำลังสองของสองด้านนะครับเท่ากับ กำลังสอง ของอีกด้านหนึ่งก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้มาดูว่า ถ้าทั้งสองข้างของมันเนี่ย มีค่าเท่ากัน แสดงว่า มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม อ่า นะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองหรือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสอง ถ้าสองข้างมันมีค่าเท่ากันแสดงว่ารูปสามเหลี่ยมที่เราหานั้นเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับอ่าทีนี้มาดูว่าถ้าครูกำหนดให้ A B C นะ A B C เป็นค่าตามที่ครูกำหนดให้ต่อไปเนี้ย นะ เอ่อ ให้นักเรียนบอกครูว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม นะครับนั่นหมายถึงว่า นักเรียนต้องหา a กำลังสองบวก b กำลังสองให้เท่ากับ c กำลังสองก่อน นะครับนักเรียนจึงจะสรุปได้ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่นะครับ อ่ามาดูตารางก่อนดูตาราง นะครับตาราง ชุดที่ อยู่ถ้าใครมีหนังสือเรียน ใครได้หนังสือเรียนไปแล้ว
หนู
อ่านหนังสือ
หนูไม่ได้เอามาด้วยค่ะ
หนังสือเรียนอยู่หน้าสามสิบสาม หน้าสามสิบสาม ใครมีหนังสือเรียนเปิดหนังสือเรียนนะครับ ชุดที่หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะมันมีหกชุดใช่ไหม หกชุด ตารางมันมีหกแถวนะครับ ยี่สิบสอง เก้า สิบห้า สิบสอง หก สิบสาม สี่ เจ็ดจุดห้า แปดจุดห้า สิบสอง สิบสอง สิบแปด สิบหกจุดห้า เจ็ดจุดห้า สิบแปด สามจุดห้า สิบสอง แล้วก็สิบสองจุดห้า อ่ะ ตามนี้เลยตามหน้าสามสิบสามในหนังสือเรียนเลยนะครับ นักเรียนก็แทนลงไป นักเรียนมีดินสอดินสอทำลงไปได้นะครับ แทนลงไปแล้วครับเขาให้ A มาชุดที่หนึ่ง A เป็นสิบสอง B เป็นเก้า C เป็นสิบห้า A กำลังสองบวก B กำลังสองก็เท่ากับเท่าไหร่ สิบสองกำลังสองบวกกับ เก้ากำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสี่กำลังสองคือสิบห้า ใช่ไหม สิบสองกำลังสองได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่ตรงนี้ได้ร้อยสี่สิบสี่ บวกกับเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดใช่ไหม
แปดสิบเอ็ดค่ะ
แปดสิบเอ็ดรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ
สองร้อยยี่สิบห้าค่ะ
สองร้อยยี่สิบห้า อ้าวเพราะนั้นสี่กำลังสอง สี่เป็นสิบห้าพอใส่กำลังสองไปสิบห้ากำลังสองได้เท่ากับเท่าไหร่
เก้าสิบเหรอ
สิบห้ากำลังสองได้เท่าไหร่อันนี้ได้แล้วลูกเก้ากำลังสองแปดสิบเอ็ด ครูถาม c และ c กำลังสอง c เขาให้มาสิบห้าใช่ไหมครับสิบห้ากำลังสองได้เท่ากับเท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบห้า
คูณใหม่คูณใหม่คูณใหม่ครับคูณใหม่คูณใหม่
สองร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบห้า
สิบ สิบ
สองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้า สองสองห้าใช่ไหมครับ มันเท่ากันไหมครับเนี่ย
เท่ากันค่ะ
อ่าเท่ากันเพราะฉะนั้นบทกลับของมันก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองจริงไหม
จริงค่ะ
จริงแสดงว่า ชุดที่หนึ่งเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม
เป็นค่ะ
เป็นอ้าวลองทำชุดที่สองที่สามสิครับ เอาชุดที่สองก่อนชุดที่สอง ชุดที่สอง ชุดที่สองแทนค่าเลยครับสิบสองก็เป็นสิบสองกำลัง สองบวก b สองคือหกกำลังสอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เลื่อนไม่ยอมไป มีสามคนใช่ไหม อ้าว นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น สิบสองกำลังสองบวกหกกำลังสอง เท่ากับอ้าว สิบสองกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ กี่ร้อยสี่สี่ใช่ไหมครับร้อยสี่สิบสี่บวกกับหกกำลังสอง หกกำลังสองเท่ากับ
สามสิบหก
สามสิบหก สามสิบหกรวมกันเป็น
หนึ่ง
รวมกันเป็น
หนึ่งร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ามาดู c กำลังสองที่เท่ากันไหม c สิบสามกำลังสองเท่ากับ สิบสามกำลังสองเท่ากับเลขนี้คุ้นๆ
ร้อยหกเก้า
ร้อยหกเก้า เพราะฉะนั้นมันเท่ากันไหมครับเนี่ย
ว่าเท่ากันค่ะ
ไม่เท่ากันแสดงว่าชุดที่สองมันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะครับไม่เป็นอันนี้ไม่เป็นนะครับนี่ไม่เป็นนี่เป็น อ้าว ลองดูตารางที่สามครับตารางที่สาม A เป็นสี่ ก็เป็น A กำลังสองใช่ไหมครับ บวก
หก
เจ็ดกำลังสอง
เจ็ดจุดห้ากำลังสอง
นะเจ็ดกำลังสองได้เท่าไหร่นะครับ
เจ็ดกำลังสองได้สิ
เจ็ดกำลังสองไม่ได้เอาเจ็ด เจ็ดจุดห้ามาคูณสองนะ เจ็ดกำลังสองหมายถึง เจ็ดจุดห้า คูณเจ็ดจุดห้าคูณ เจ็ดจุดห้า ครับ
เจ็ดจุดห้าเป็นเจ็ดจุดห้าโอ้
เท่าไหร่เอ่ย
ห้าห้าห้าหกห้าสิบหกจุดยี่ห้า
ห้าสิบหกจุดสองห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหม อ่ะ
ใช่
สี่กำลังสองบวก เจ็ดจุดห้ากำลังสอง สี่กำลังสองเท่ากับ สิบหกบวก
สิบหกค่ะ
เท่าไหร่นะเมื่อกี้คำตอบ เจ็ดจุดห้ากำลังสองเท่ากับ
ห้า ห้า
ห้าสิบหกจุดสองห้า
ห้าหก
รวมกันเป็นเท่าไหร่ หกหกเป็น
ห้าเจ็ดสิบสองจุดยี่ห้า
เจ็ดสิบสองจุดสองห้าใช่ไหม
เจ็ดสอง ได้ค่ะ
เจ็ดสิบสองจุดสองห้าอ่ะมาดู c กำลังสอง c เขาให้มา แปดจุดห้า ยกกำลังสอง เท่ากับเท่าไหร่ หา แปดจุดห้า กำลังสองก่อนครับ แปดจุดห้า กำลังสอง แปดจุดห้า คูณ แปดจุดห้า เท่าไหร่ครับ
เท่ากันค่ะเจ็ดเจ็ดสองจุดสองห้า
หืม
เจ็ดสี่จุดยี่
แปด แปดจุดห้าคูณแปดจุดห้า
เจ็ด
เท่าเท่ากันเหรอครับ
สองจุดใช่
ได้เจ็ดสี่จุดสองห้านะ
นี่ แปดจุดห้าคูณแปดจุดห้ามันได้นี้
ก็เขาได้เจ็ดสี่
ได้เจ็ดสิบ จุด
เจ็ดสิบสี่
แต่ทำไมฉันได้เจ็ดเจ็ดสองจุดสองห้า
เอ้า
ไม่รู้
ในเครื่องคิดเลขมันก็ได้เท่าเจ็ดสองจุดสองห้าแต่
เอาไปมา
แปด
ไม่
เอาแปดห้าคูณแปดห้าเดี๋ยวทศนิยมเรามานับทีหลัง ห้าห้า ยี่ห้าทดสองห้าแปดสี่สิบเป็นสี่สิบสองแปดห้าสี่สิบทดสี่ แปดแปดหกสิบสี่ หกสิบสี่เป็นหกสิบแปดใช่ไหมครับ สองห้า อ่าทดสี่เป็นสิบสอง สิบสองทดหนึ่งเจ็ดสิบสอง อ้าวคุณใส่กลับกัน เดี๋ยวจะออกงวดนี้ ใส่กลับกันนะลบใหม่ได้เจ็ดสิบสองจุดสองห้าใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าเท่ากันนะครับ เจ็ดสิบสองจุดสองห้า แสดงว่า มันเป็น
เอ๊ะ
สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ อ้าวต่อไป สี่ข้อสี่ไม่มีทศนิยมแล้ว ข้อสี่ไม่มีทศนิยม A กับ B เท่ากันเลย สี่เป็นสิบ
สองร้อยแปดแปด
สองร้อยแปดสิบแปดใส่ตัวเลขเลยเนาะ สองแปดแปด และ C แล้วครับสิบแปดกำลังสอง
สามร้อยยี่สิบสี่
สามร้อยยี่สิบสี่ ก็เท่ากัน
สามร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าสามร้อยยี่สิบสี่เท่ากันไหม
ไม่เท่าค่ะ
ไม่เท่าเพราะนั้นมันไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉาก อ้าวต่อไปข้อที่ห้าครับ ข้อที่ห้า ที่เห็นแวบสยมภูเข้ามาใช่ไหม
A เท่ากับสอง
นัทนัน
สองเจ็ดสองจุดสองห้า
สยมภูไม่เปิดกล้องไม่เปิด โฟน เปิดด้วยครับจะได้ไม่รู้จะได้รู้ว่าไม่ได้หลับนะครับ สิบหกจุดห้า ยกกำลังสองคูณ เจ็ดจุดห้า ยกกำลัง เจ็ดจุดห้า ได้เราได้มาจากข้อสามแล้วใช่ไหม เพราะนั้นหา สิบหกจุดห้า สิบหกจุดห้าเวลาคูณให้เราทศนิยมออกก่อน
สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองห้าค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองห้า
สองร้อย เจ็ดสิบสองเหรอครับ
สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองห้าค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองห้า เฉพาะ เฉพาะ A กำลังสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าต่อไปบวก เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า ข้อสามมันได้เท่าไหร่ ห้าสิบหกจุดสองห้า
ห้าสิบหกจุดสองห้า
อ่ารวมไปเท่าไหร่
ห้าสี่สี่จุดห้า ห้าสี่สี่จุดห้าค่ะ
อ่า
ห้าสี่สี่จุดห้าค่ะหนูได้
สองเหรอ สิบแปดกำลังสองเท่าไหร่นะสามสองสี่ เมื่อกี้สิบหกจุด สิบหกจุด ห้ากำลังสอง ได้สองเจ็ดสองเหรอครับเจ็ดจุดสองจุดสองห้าเหรอ
เจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองห้าค่ะ
ห้ายี่ห้าทดสองห้าหกสามสิบสามสิบสองทดสาม
สองเจ็ดสอง
ห้าหนึ่งห้าเป็นแปดหกห้าสามสิบ ทดสาม หกหกสามสิบหกเป็นสามสิบเก้าทดสามหกหนึ่งหกเป็นเก้า หนึ่งคูณห้าหนึ่งคูณหกหนึ่งคูณหนึ่ง มันก็ต้องได้เป็นห้าสองจุด สิบเจ็ดสิบเจ็ดกับห้าก็เป็นยี่สิบสอง ทดสองนะครับสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอ่ะ สองเจ็ด มันได้เป็นสองเจ็ดสองจุดสองห้า สองเจ็ดสองจุดสองห้า บวกกับอะไรนะครับ เจ็ดจุดห้า ก็คือ ห้าสิบหกจุดสองห้า ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สามร้อยสามสามสองแปดจุดห้า
อ่า ใช่ไหมครับยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็นห้าสิบ แปด สองสามสองแปดจุดห้าศูนย์ใช่ไหม สามสองแปดจุดห้าศูนย์
ได้ค่ะตัดศูนย์ออกได้ไหมคะ
อันนี้สามสองแปด อันนี้มันได้สามสองสี่ถูกไหมครับแต่อันนี้มันได้สามสองแปดจุดห้าศูนย์แสดงว่ามันไม่ใช่ สามเหลี่ยมมุมฉาก อ่าต่อไปสุดท้ายข้อหก สุดท้ายข้อหก สามจุดห้ากำลังสอง
ได้สิบสองจุดสองห้าค่ะ
อ่า
บวกกับร้อยสี่สิบสี่ได้
ร้อยสี่สิบสี่
ร้อยห้าหกจุดสองห้า เอาบวกกันแล้ว
ได้สิบสองจุดสองห้าใช่ไหมครับ สิบสองกำลังสองก็คืออะไร
ร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
ร้อยสี่สิบสี่เอามาบวกใช่ไหมครับเวลาบวกทศนิยมกับจำนวนเต็ม นะจำนวนเต็มจำนวนเต็มไม่ตรงกันนะครับ ร้อยห้าสิบหกจุดสองห้าเนาะ
ใช่
อ่าแล้วสิบสองจุดห้าแล้วครับเราหามายัง สิบสองจุดห้ากำลังสอง สิบสองจุดห้ากำลังสอง
หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสองห้าค่ะ
ห้าสิบหกจุดห้าเท่ากันค่ะ
เท่ากันใช่ไหม อ่าเท่ากันนะก็เป็นหนึ่งร้อย ห้าสิบหกจุดสองห้าแสดงว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก อันนี้คือวิธีพิสูจน์ นะของบทกลับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัส นะครับก็คือหาจากกำลังสองของสองด้านบวกกันก่อน นะ ว่ามันเท่ากับกำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากไหม นะครับหรือถ้าเป็นตามตารางนี้ก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองไหมถ้าเท่ากันแสดงว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่ถ้ามันไม่เท่ากันแสดงว่ามันไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับมันเป็นสามเหลี่ยมชนิดอื่น นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูรูปนี้นะครับ นะรูปนี้เอารูปเดียวพอตัวอย่าง พิสูจน์ว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหมบางทีก็ให้รูปมามันคล้ายๆสามเหลี่ยมมุมฉากนะ แต่ไม่รู้มันใช่หรือเปล่า นักเรียนดู หน้าสามสิบสี่อ่ะ สามสิบสี่ตัวอย่างที่หนึ่ง สามสิบสี่ตัวอย่างที่หนึ่งวิธีการพิสูจน์นะครับ เป็น A B C อ่ะ พิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม นะ เราก็ให้ A เป็น นะ A เป็นยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับให้ B เป็นอะไรเจ็ดสิบสองส่วน C แน่นอนเราต้องเป็นด้านตรงข้ามที่เราคิดว่ามันด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมครับแต่เขาไม่ใส่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมมาตรงมุม เพราะเขายังพิสูจน์ไม่ได้มันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม เพราะฉะนั้นก็เท่ากับอะไรครับยี่สิบเอ็ดกำลังสองบวกเจ็ดสิบสองกำลังสองเท่ากับไหมเท่ากับเจ็ดสิบห้ากำลังสองไหม อ่ะ A กำลังสองยี่สิบเอ็ดกำลังสองเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด